แม่เว้ย
มึงมาทางขวากูมองไม่เห็น มึงมาทางขวากูมองไม่เห็น แล้วกูก็เบน มาทางซ้าย
วันลมซะด้วย
มึงกินตั้งแต่เย็นแล้วใช่ไหม
ผู้ที่ขอเข้ามาอยู่ทางท่านโน้น ท่านหัวโม คนที่จะขอเข้ามากู หน้ากูอยู่นี่ ต้องมาตรงนี้
กวนตีนแม่มัน
เข้ามา ตามใจเขาหน่อย
แม่เว้ย
เดี๋ยวพวกแม่งโดนจนได้
เขามองไม่เห็นทำหุ่นหัน เขามองไม่เห็นทำหุ่นหัน แล้วค่อยค่อยคลานเข้า มาใหม่
มึงมาทางซ้ายกูย้ายไปขวา มึงมาทางซ้ายกูย้ายไปขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้า กูอยู่ไหน
แน่ วันลมแถมมีคลื่นปานกลางเล็กน้อย
พอจะทนไหวไหม
ดุนะ ร้ายนะ ดาวร้ายเจธนกรลูกแม่กอง
มันถือว่ามันรูปหล่อ
ใครอยากจะให้เฉลิมชัย ด่าให้ดาวร้ายรูปหล่อเนี่ยตบมือเลยนะสักครั้ง
นี่ไอ้เจ๊
ความหล่อความแมนมันกระจายเลย
มึงโดนแน่ โถ่เอ้ยหาเรื่องแล้วหัวหน้าด่าใครนะมึงซวยปากเชียว
คือปล่อยไว้มันก็หล่อเกินเรา
กำลังไป
ไอ้ขวัญอยู่ไหน
กูไปทางขวามึงมาทางซ้าย พอกูมาทางซ้ายมึงก็ย้ายไปขวา โธ่ ไอ้หน้ามา ไอ้หน้าท้าย
เป็นไงไอ้หน้าหมาไอ้หน้า
มันด่าฉันแม่ ใครอยากให้ฉันว่าเฉลิมชัย ปรบมือหน่อยสิ
เฮ้ยไม่มีแล้วเขามีแต่ชอบเขามีแต่ชมใครจะตบเป็นคนพ่อคนแม่มึงเล่าไอ้เจ๊
ไม่มีเลยว่ะ
พ่อแม่เป็นใครวะ
ยายปองยังตบมือ
มึงด่ากูได้ให้ขายหน้า มึงด่ากูได้ให้ขายหน้า ไอ้ลูกหมีลูกหมาลูกตะใจ
แน่
ไม่
โอ้มึงด่าหัวหน้ามันทำไมล่ะ
แล้วไง
มึงเล่นหิ้งเฉลย มึงเล่นลูกแต่ใจเฉลย ขอร้องเว้ย
ยิ้มอยู่ด้วย
เฉลิมชัยห้ามมาเป็นเด็ดขาด
ทำไม
เพราะเฉลิมชัยเนี่ยตัวเงินตัวทองกูเลย
ไอ้ตัวทำเงินทำทอง
โอ้ยทำเงินทำทองกู
เฮ้ยถ้าหากกูมามึงก็ต้องมา ถ้าหากกูมามึงก็ต้องมา ไอ้เขียวไอ้จ้ามาใช่ไหม มันมาแล้วตัวเงินตัวทองเราต้องพ่วงมันด้วย
มันชื่อไอ้เจ กันนะเนี่ย มันชื่อไอ้เจกันนะเนี่ยเมื่อก่อนแม่เป็นเมีย ของกูนั้นใส โอมาลีกูได้สองครั้ง
ไอ้บ้าเอ้ยมึงปล่อยเขาเถอะอย่ายุ่งเกี่ยวเลย
เฮ้ยมันน่าไม่กัด
เออ
แล้วยกพาขึ้นคารวะ
ตั้งใจหน่อย
ต้องเอาธรรมะเข้ามาข่มใจ นั่งอึดอัด ขัดไม่ได้เออ เออ จำใจทำ
เอาถือว่าไป
เฮ้ย
เพื่อพ่อ
กูขอบใจ
เฮ้ย ไม่เฮ้ย
ใจเย็น
โอ้ เด็กมันก็ขอเข้ามาแล้ว มือเรื่องนี้ก็คงจะต้องจบสินะ
หูเล่าสิ
จบ มันจบแน่ ไอ้กวนน่ะมันจบแล้ว แต่กูยังคาใจอีกคนมีสิ่งใดที่ท่านคาใจ ไอ้เขียว
อะไรครับนายท่าน
กูหล่นไปในล้าวไก่ มึงเชียร์ ไอ้กวน ล้อกู เพราะโมลาวีหน้าที่ไก่
ก็คนมันมีปากนะครับ
กูอายเขา
หาย
กูอยากให้มึงเข้ามากู
โอ้ยคุณน้าครับในฐานะผมก็เป็นนอกของตื้อสะดือต้อ
ไม่เหมือนคนเลือดในไข่หวานน้ำตาลนอก
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
ท้องพ่อท้องแม่
ไม่เคยขอเข้ามาใครเลยท่านจะกรุณา ช่วยทำให้ผมดูทีได้ไหมครับ
แสดงว่าเมื่อกี้นี้
ผมไม่ได้ดู
ไม่ทันได้ดู
ไม่นึกว่าจะทำไง
ไม่รู้
ครับผม
จะให้กูเป็นอะไร
เป็นไอ้เขียว
ให้กูเป็นไอ้เขียว
ส่วนผมเป็นหัวหมูราวี
ทำให้ดูก่อน
ฮะ
โอเค
ถ้างั้นเอาตังค์มา
เฮ้ยตังกู
มันจะได้เหมือนกัน
อ้าวตังค์หัวหมูแสนลาวีเป็นคนได้ถ้าเราเป็นไอ้เขียวเราต้องไม่มีตังค์
ใช่
งั้นไม่เหมือน
ต้องต้องให้เหมือนด้วย
ต้องให้เหมือนด้วย
โอ้ยเสร็จแล้ววะ
ไอ้เขียว นี่มันจะให้มึงขอเข้ามา
ห้าพัน
แค่แค่ไม่ลงเลยอ่ะมึงเก็บไป นี่เวง
หยิบพานมาไอ้เขียว เร็วๆสิวะ ครับครับมึงก็รู้ว่าหัวหมูแสนนาวีเนี่ยเป็นคนที่ดุดอกไม้ด้วยทูบ
ท่านหัวหมาครับ
หัวหมู
ท่านหัวหมูนั่งตามสบายเลยครับ
เออเออเออ
มาเนี่ยแหม
จะทำอะไรมึงเนี่ย จะรู้ใช่ไหมวะ
เออท่านหัวหมู่แสนนาวีครับ เด็กมันไม่รู้ มันก็เลยถือพานมากราบเท้าขอขมาหัวหมู่แสนนาวีครับ
ฉันอยากจะรู้ ไอ้คิวอยู่ไหน
อยู่ทางโน้น
หน้าอยู่ไหนเนี่ย
หน้าอยู่ทางนี้ครับ
ให้มันมาขอเข้ามา
ไอ้เขียว
เอ้ย
มึงไม่มีเออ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 
หัวหมู่แสงลาวีครับ ผมไม่เขียว มาขอขมา ด้วยความผิดครับ
โอ้โห
โอ้ยไอ้ปลาใจตกกระปุกเนี่ยนั่นเปิดเลยไอ้ไอ้เอ้ยควันเปิดเลยเนี่ยมึงนี่
มึงนี่สกปรกจริงเลย
มึงเล่นนะพี่เนี่ยขยะแขยงไม่เรียกตกกระปุกมาเลยใช่ไหม เอ้ยมันเปิดหมดแล้วเนี่ยเปิดจังเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเปิด
เนี่ย
ไป
ทำไมได้มึงกูใส่ไม่ได้
แล้วเราจะกินข้าวลงไหมเนี่ย
หน้ากูอยู่ไหน ไอ้
โอ้โหสุดยอดเลย
แม่ เหมือนกูเจีย โอ้โหทางโน้น
กระหม่อม ไอ้เขียว ขอสมาละภัยครับ
ไอ้เขียว ดี ที่มึงผิดและขอขมาภัยกู ถ้าอย่างนั้น กูให้อภัย กูยกโทษให้
เยี่ยมเลยเขียว
เหมือนเป๊ะ
สุดยอด
เหมือนเป๊ะ
ไอ้เขียว
ฮะ
กูทำแล้ว มึงดูแบบแล้ว
เออ
มึงทำมั่ง
ทำอะไร
ทำแบบเมื่อกี้นี่ไง
ทำอะไรอ่ะ
ก็ไอ้เขียวต้องมาขอสมาหัวหมูแสงลาวี
ขอแล้ว
มึงขอที่ไหน
เมื่อกี้แกเป็นใคร
ไอ้เขียว
แล้วท่านเป็นใคร
หัวหมูแสงลาวี
นั่นไงขอแล้วไง ไม่ต้องมาเอาเอาเอาลง เอ๊ะงงงงงง
จำไว้ นึกว่าเสียรู้เด็กมันก็ละกันหัวหมู